ที่ยงนำกัน ได้อิหยังกินข้าว ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
คุณพีสวัสดีเอ้าพี่ก๊อฟไหนบอกว่าทำงาน
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
คุณสมบัติสวัสดีจ้า คุณเหน่งสวัสดีนะคะ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
คุณอาร์มสวัสดีจ้า
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ยายก๊อฟแกบอกแกจะทำงานไม่ใช่หรอ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
คุณเอ่อ คุณคนอุบลสวัสดีนะคะ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
ทักไปก็ไม่ตอบ ทักที่ไหนคะ
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
คุณอาร์ม คุณวัยรุ่นนครแหลม สวัสดีนะจ๊ะเมนแรกอย่า
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
รอยะ
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน
ทักทายได้นะคะ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา มาเด้อมากินข้าวเที่ยง
จริงเหรอ น่าจะรันไปไกลแล้วแน่เลย เพราะว่าไม่เห็นจริงๆนะคะ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา
เดี๋ยวถ้าไอ้นี่เดี๋ยวเข้าไปดูให้ใหม่นะ
เที่ยงนำกัน
คุณพงษ์สยาม สวัสดีนะคะ เป็นอีหยังคือมือปิดหน้าปิดตาคะ
ได้อิหยังกินข้าวเที่ยงกันน้อทุกคนขา มาเด้อมากินข้าวเที่ยง
อีกห้านาทีค่อยลงงาน โอเคค่ะ จำได้ จำไม่ได้ใช่ไหม
ที่ให้ยืมไม่ใช่ว่ามีมาก แต่เห็น
ไม่ได้จริงๆค่ะ คุณเดินเซ สวัสดีนะคะ คุณอะอะ สวัสดีนะคะ คุณจินดาพร สวัสดีจ้า คุณบุคคลชำ อ๋อ โอ้ย มันเป็นผู้ใด ถามจริงไม่ได้เข้าไปดูเลยจ้ะ เอ่อ เมื่อคืนนี้ ง่วงจัดเพลียจัด